กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะ สบายดีป้าเมา
เอาสองพวงบ่ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกำลังเมื่อละฮอดครึ่งทางเพิ่นกลับมาอีกแล้ว
กำลังสิพากันเมื่อ
หนุ่มหล่ออยากกินนางเค็ม
หนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อถือกักโตโทรมาว่าอยากนางเค็ม
<laughs>
จะแม่นสะอาดยังว่าพี่น้องสาวแพงก็เลยกลับมาอีก
กลับมาหอดครึ่งทางแล้วได้พี่น้องเลยหนุ่มหล่อนะโทษเขามา
โดย
อยากนั่งเข้มเด้อเอื้อยไว้ว่าซะ นั่งเข้มยังบ่พอแล้วพี่น้องขอนมหน่อยเห็นว่า
ขอนมอีก
<laughs> เออ
แล้วก็มีอันป้าไอ้เนาะอยากมาม่า
โดย ก็มีป้าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเนาะ ป้าเมาก็สิซื้อมาม่าไปฝากเพิ่น เอานั่นแหละ
สองคู่อ่ะติ
เอาซองพวกอันนี้ได้สะตอนใหญ่ๆนี่ มัดเธอได้ตอนใหญ่ๆนี่
ตอนใหญ่นี่มัดเท่าไหร่
10,000สำกัน
โอ้เอาแบบนี้เนาะ แบบนี้นะมันจังพอ แบบนี้มันหยาบมานะ
บ่แม่นตอนใหญ่พอหมอนหมอ
อันนี้นางควาย
ฮะ
นางควาย
นางควาย
อันนี้นางงัว
<laughs> ได้ยังแน่แล้ว
นางเค็ม
ได้นางเค็ม
แล้วใช้นมสั่งแล้ว
สั่งแล้ว
นาง เอาแพ็คหนึ่งบ่
โดย
เล็กตะซอย เล็กตะซอย
ลูกค้าหลายพี่น้องจักสิขายให้ไผให้ยา
โกโก้มีบ่
เอาแต่จัมโบ้บ่นะ
สุดเท่าไร
2,000
เอาสุดหนึ่ง โกโก้จะสีเหลืองเลยเนาะ
เอาบ่ เอาแล้วไหว
เอาไปให้อันเท่าแพง
เพิ่นกักตัวอยู่โรงเรียนบ้านที่สว่างพี่น้องเพราะว่า มีอยู่ บ้านอันนี้น้ำเนาะบ้านคุมบ้านเช้าจอยนี่กะกักแล้วก็อยู่โรงเรียนบ้านนามงกะกัก หลายบ่อน
คนละอันนั้นเด้อคนละผ่าผูกักโต
ซื้อแล้วเวทีเรียบร้อยพี่น้อง กาซินน จะมาแต่ใส
สวัสดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮนนมาหน้าได้พี่น้อง <laughs> มาแต่คนแรกพี่น้อง
พี่น้อง ถามว่าจะมาแต่ใสบัดปากกดไลค์เลยพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้เพิ่นเนาะสีนนท์บ้านนา
โดย มาแต่บ้านนอกคนแรก แต่สิเอาไปจังป่านี่
เดี๋ยวไปฝากผูกักโต
โอ้ศูนย์อยู่ในเฮานี่ในหนู
บ่สีสว่างโดย
ไปฝากหนุ่มหล่อตัว หิวอยากนั่งเข้มว่ะ
อยากยังบ่อยากนังเค็ม
เค็มนมน้ำเด้อว่าท่านโอ้ยเป็นแมนสะเอง
อยากนมหรืออยากน้ำเค็ม
แมน
มีวันตินมีมาม่าเนาะหลายอย่าง
สองแมนผู้หนึ่งอันนี้ป้า
สองคนเนาะ
อันนี้หนุ่มหล่อและต้องการนมกับหนัง
เออ หนุ่มยังกับบ่หนุ่มเนาะพี่น้องหนุ่มหล่อโอ้ยสิหล่อขนาดไหนเนาะรอติดตามพี่น้อง
หนุ่มหล่อ ติดตามชมเด้อพี่น้องว่าสิหล่อขนาดได้ผัดหมอกมาแต่กักโตนี่
โดย
เนาะออกมาแต่ศูนย์
เพราะว่าออกเขาไปอันส่งเมื่อนี้ เขาบ่ให้ไก่ดอกเนาะ
มีให้เพิ่มกันเนาะ
แม่นเขาต้องติดตาม
แม่น
รอต่อไป
<laughs>
ไป
ไปกันพี่น้อง ฝากให้เข้าพี่น้อง
<coughs>
มาแต่พูดให้เอาปุ๋ยเลยที่เมื่อแล้วไปเลยนะ
ออกแต่ห้าน อากาสิรีวิวทางไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือโรงเรียนแห่งหนึ่งอีกที่กัก
ศูนย์ที่หนึ่งของบ้านน้ำโมง
ศูนย์ที่หนึ่ง
โอเค
มี3จุดพี่น้องเขตเฮา เอาบ้านนาบ่อได้เลย
โอ้
บ่ฮู้เนาะ
เราแต่ซับพอ
ซัมเพาะที่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือคุมนนสว่างแล้วก็โรงเรียนบ้านนาโมงเองแล้วก็โรงเรียนที่สว่างเนาะที่ฮู้นี่ ที่กำลังผ่านอยู่นี่เป็นที่ภาษาเลยพี่น้อง
นี่ว่าสิได้ยู่รถไปยักบ่ได้ไกลเบิ่งทางน้ำมัน
โอ้ my god
ได้สิเป็นตะหวย
ว้าวประมาณว่าสิได้ยู่รถบ่จักว่าซะลืมเบิ่งน้ำมันว่าซะ
นี่แต่ไปเนาะสองลบ เฮาก็สิมาฝากไว้ในมันยามตัวเนาะ
โดยบ่อนใดเขาเจ้ายาม
สิหน้าประตูตัว หรือสิว่าหอยไว้
เขาเขียนสื่อใส่บ่จัก ต้องไปพัวพันก่อนเขาเจ้ายาม
หาประตูอยู่ที่ โอ้เอาตัวหาเด้นะ เฮากะสิบ่เข้าไปเนาะพี่น้อง เฮากะสิอยู่พี่ โอ้มีเจลอีกแล้วเอา
นี่บริเวณ
โอ้ยเขาเจ้ากะซักเห็ดเห็นร่างไว้คือกัน เฮากะสิหาไปพี่บอก
มาถึงแล้วค่ะ
นี่คือสิ
ไปพัวพันมาเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นว่า เอาข่าวไปป้าไว้อยู่โต๊ะโลดมาก่อนออกก็อย่าลืมข่าวซื้ออะไรเพิ่นว่า <laughs> ไป
ข่อยบ่เข้าเด้ข่อยบ่มีปะแนวอัดดังเจ้า
อืม
ข่อยลืมเอาผ้าอัดดังมา อันเด้โต๊ะ โต๊ะในผู้ละสิ ไปวางไว้โต๊ะเด้อผู้ เด้วางไว้โต๊ะผู้เจ้าก็ใส่เจลมา
มามามาตามมาเจ้าจึมกล้องก่อนค่อยสิไป โอ้ยห้องเอาแล้วว่าซาน มีการออกกำลังกายดีเนาะ ห้องดังๆบ่ได้ยิน <laughs> กินฮอดแห้งบ่ ไม่คิดฮอดก็อย่ามาใกล้คอยอยู่หาแล้ว <laughs> หนุ่มหล่อพี่น้องอย่าเพิ่มมาเด้อจึงยืนอยู่หาเด้อ สิซุ่มกล้องไปหาดอก เบิ่งสิให้เบิ่งหนุ่มรูปหล่อนะพี่น้อง ยิ้มใช่ไหม <laughs> ติดตามส้มบัดเพิ่นออกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ อันโกโก้กับมาม่านี่ของป้าเมาซื้อมาผากนะป้า อันนี้นั่งเข้มสุดรูปหล่อ กะนม โอเคเนาะ <laughs> นี่กำลังมาเอาเลยนะพี่น้อง
ขอบใจหลายๆ
โดย <laughs> เข้าใจหลายๆเดี๋ยวเจอกันพอนะ เมื่อก่อน
6-7 วันก็ได้เมื่อแล้ว
<laughs> ฮากะสิได้เมื่อเนาะพี่น้อง ป้าเมานี่ เพิ่นนั่นไปทิ่มผ้าปิดปากอยู่ใส่กระบ่ฮู้
ป้าอยู่ห้านเฟ้อพูน หาพี่ปากน่ะ
อันนี้คือหยังสะ
เจียวหลังมือ มือใหม่ก่อน
เปลี่ยนมือกันย่ามบ่ ไปเมื่อเขาไป
ย่ามมือละจักคน ฮะ
มือละสาม
โอ้ มือละสามคน
โดย
เมื่อเนาะ
โดย
เจลสูตรได้คือบ่เห็นหอม โอ้เจลใส่
อันนี้คือแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ขาเสื้อ
โดย
บ่แม่นเจลอันนั้นเนาะ เมื่อบ่สาวแพง
เมื่อแล้วบัดนี้
เอ้าอันเล็กอันนี้มันสิเขานี่รถ เกาะขึ้นแน่ ทุ่งหน้าโล่งโปร่งสบายพี่น้องอยู่ในหนาศูนย์เนี่ยเนาะ
สิพาป้าเมาเมื่อทางหลัด
บ้าสิบ่พาตกขนาบ่
รีวิวทางหลัดนี่ป้าเมา
เนาะ
พากับได้ พาป้าเมาเมื่อทางหลัด บ่ได้เมื่อทางหลัดนี่ตั้งแต่ บ่าวหมักน้องต้นเมา สั่งให้มาส่งของ
นี่ก็เป็นเฮือนระบ่าวหมักน้องต้นเมาพี่น้องปิดเฮือนไว้ ไปหาทำงานหาเงินหาคำ โดนๆจังติดต่อมาเทื่อหนึ่งเอาโอ้ยทางคือมาเป็นหลอมนะนี่อ่ะ โอ้ น้องคือมาบุก โอ้ผจญภัยปะนี่ โอ้โห ทางหลัดนี่ก็คือกระหลัดทุ่งหน้าไปเนาะ
มันมีทางหลวงแล้วก็ทางหลัด
หลัดนี่หมายถึงหลัดสื่อเด้อพี่น้อง ทางตรงนะ จาก บ้านสีสว่างสู่หมู่บ้านนามอง
หยาเนาะ เออทางหลัดนี่ก็ดีได้เนาะ
ดีคันฝนบ่ตกมันเปื้อนมัน
โอ้ยหอมเด้หอมเขาเด้หอมหยานำ
จะชมบรรยากาศพี่น้อง
งามบ่ป้าเมา โอ้ยสดชื่น
ชมบรรยากาศท้องทุ่งนา สดชื่น สดชื่นจริงๆพี่น้องเอ้ยเย็นๆปลาเมาก็สดชื่นได้นี่
เขาเจ้าสัตว์
ไปเห็นหน้าหนุ่มหล่อเลยพี่น้อง
เขาเจ้าสัตว์ม่านเลยได้นี่
ไปเห็นหน้าแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะเห็นบ่คักปานใด สาวแพงเห็นคักก็จักและห่างกันประมาณ 4-5 เมตร
บ่คักและขนาดซุ่มกล่องมายังบ่คัก
โอ้ยังบ่คักอยู่เนาะ
ป้าเขาเจ้างามเลย
อุ้ยงามเลย
งามเนาะ
แม่นงาม ป้าเขางามเลยพี่น้อง นี่
ถ้าป้าเมานี่ซ่อนข่อยมาบ่ได้ดอกแนวนี้
แม่นคอยสิพาเล็ดลงให้นา อึบอึบอึบ โอ้สมทุ่งนาคักไปเลย
เนี่ยสัตว์ม่านน่ะลีเขา
แม่นพระเจ้าดำหัวปี ถึงหมู่บ้านนามงพี่น้องเข้าหมู่บ้านแล้ว เขาหมู่บ้านนามงก็จะเป็นหมู่บ้านชนบทหรือว่าบ้านนอกนั่นเอง
เอ้า
อ้าว
แล่นมาใส่ข่อยคักแท้
แวบ ซอยผ่ากลางเด้อพี่น้อง ซอยผ่ากลางบ้าน ซอยเฮือนสาวแพง เส้นกลางบ้านทะลุหน้าวัดพี่น้อง ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว เว็บ ถึงแล้วค่ะ
นี่ย่านน้ำมันบ่ฮอดเฮือนพาลัด
ถึงบ้านก็จะปิดคลิปอยู่ตรงนี้เลยนะ
เป็นอะไรเนาะพี่น้องผ้าส้มทงไห่ทงหน้าเนาะ งาม มาวันนี้ก็จะพอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง
ฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
โดยฝากติดตามชมคลิปหน้าสบายด
สบายดีี